โหยเรียงสวยจังเลย
ยังไงก็ได้
จ้ะ
ชีวิตบ้านเราก็ถึงเขาพูดเลย ใครว่าเธอให้มาบอกผมเลยนะ จัดการโดยอัตโนมัติ
โอเค อันนี้ถุงขยะ
เจ๊จุกเจ้าวัฒนาดานายมโนด
เสื้อจำเปียกเลยได้ไหมครับ ได้ครับลงได้เลย
โอเค
นะครับ ให้เสื้อจำเปียกเลยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ เอาเร่งมือหน่อยเร่งมือหน่อย
เด็กถ่ายรูปเด็ก
หิวยังนะหิวยัง
เร่งมือเร่งมือ
ไม่หิวเหรอ
เออ
เอาเหรอ
ไม่หิวงั้นอย่าเพิ่งกิน
โอ้ยเจ๊ไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะ
เอาไม่หิวก็ไม่ต้องกินไง
เจ๊จุกเจ้าวัฒนาดานายมโนด
เอาไม่หิวเลยไม่หิวแล้วจะกิน
ไหนอะอยู่ไหน
โอ้ยอยู่พระบอกเงินไม่เห็นก็ไม่ต้องบอกใคร
ทำไม อุ้ยเพื่อเขาพูดคำหยาบหรือเปล่าเมื่อกี้
เปล่าเขาไม่ได้พูด
โอ้ยคนนี้ก็เป็นคนดีนะ
แล้วไปนะ
อย่ามาชี้อย่างนั้นอย่างนี้
เขาชี้หนูเหรอหนูไม่ทัน
อย่าให้ได้ยินนะ
โอ้ย
เห็น
เฮ้ยไม่ต้องได้ยินเลย
อ่ะไม่ต้องพูด อ่ะเร็วรีบหิวแล้วหิวแล้ว
ไม่ต้องมาเร็วๆหรอก
หิวแล้วหิวแล้ว
นะค่อยๆเรียงก็ได้ไม่เป็นไรค่อยๆเรียงมี
เดี๋ยว นะเขายังพูดดีกับเราเลย
อ่ะ
ลอยได้ไหมครับ
เอาออกมาให้หมดเลย
เดี๋ยวนะ
รอก่อน
เดี๋ยวพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิ์นินหมดเลย
ห้ามถอดขึ้นเลยลูกเพราะแม่ยังไม่ได้ลง ต้องใส่ไว้ก่อนเพราะแม่ยังไม่ได้ลงเล่นน้ำ
ว่าลอยกระทง
นี่ไงหนูว่าพี่จอยเดินเดี๋ยวพี่จอยมันร้อน
อันนี้คือขยะ โอ้โห
เอาเจ๊หนูหิวจะไส้กิ่วแล้วเนี่ยกว่าจะแกะได้ละเมียดละไมเหลือเกิน
ก็เขาเป็นคนมีระเบียบ
มาพูดอะไรอย่างนี้เล่าเดี๋ยวทั้
ทำแรงๆไก่มันตายแล้ว
งตระกูลดูเขาพูดนะ ทำไมเขาไม่พูดอย่างนี้เลย
ไก่มันตายแล้วทำไปเลย
อย่ามาพูดอย่างนี้นะ
ไม่ต้องทนุถนอมวาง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 ไว้
นี่แหละ ตำรวจถือปืนละ
เสียงเบาๆหน่อยสิเออทั้งสองคนเลยอะไรกันเนี่ย
เออนะ
ก็หนูหิวอ่ะ
เฮ้ย ไม่ต้องพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวชีวิตจริงมาหมดเลย
เออเรียกมาให้หมดเลยนะ
พระสงฆ์พูดกับเราอย่างนี้เลย
ไก่มันตายแล้วละเมียดละไมอยู่นั่นแหละ
ก็เขาเป็นคนมีระเบียบอ่ะ
เธอละเมียดละไมทำไมในบ้านฉัน
เร็ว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 
โอ้ยอย่าพูดนะเดี๋ยวมากันเต็มหมด ถือปืนมาด้วยเลยพี่โนด
ดูพี่จอยดูเขากรีดกายกรีดนิ้วนั่นน่ะแล้วเมื่อไหร่จะได้กิน
ก็อย่าแดกสิ
<laughs> พูดคำหยาบไม่ได้
เอ้ยบ้านเรานะเต็มที่หมด พระสงฆ์พูดกับเราอย่างนี้
เร็วๆเหอะ
บ้านอันนี้บ้านน้าเหรอมีสระน้ำด้วยเหรอ
เลย โอ้ยไม่ต้องพูดนะพระจัดสรรโดยอัตโนมัติอะ
พี่ตู่
บ้านสวยนะ
ตรงนั้นมีถุงขยะอยู่อานะใส่ถุงขยะรวมไปเลยเดี๋ยวหนู
จ้าจ้า
มีอีกถุงหนึ่งหรือเปล่าแกะเลยไหม
จะแกะหมดทำไมเยอะเลยเนี่ย
แกะอีกจ้ะเรากินกันเก่งจ้ะนะ
โอ้ย
จะกินคนเดียวหรือไง
กูไม่ได้แดกคนเดียวหรอก
ก็แกะเผื่อคนอื่นเขามั่ง
ไม่พูดคำหยาบนะอันนั้นเอาในถุง
ไม่ต้องมาบอกอย่างนี้ โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้นะพระรู้นะ
เอานะเอาปลาออกมาเร็วดิหนูเอาจะเอาไปปล่อยให้ว่ายในนั้นอ่ะ
โอ้ย
แจไปเอาน้ำแข็งมาให้นะเขาสิ
มึงใจเขาไหว้ทำไมล่ะพี่สาวคนนี้ก็เรียบร้อยนะ
เล่นลอยน้ำ
พี่จอย
อะ
พูดจาอย่างเงี้ยเดี๋ยว
ให้เขาเอาปลาดุกออกมามันตายแล้ว
รู้แล้วเขารู้แล้วเขากำลังเอาออกอยู่ใจเย็นๆ
เด็กชาย
ไม่ต้องใจเย็นเรานะพี่โนดอะไรเขาเตรียมเรื่องหมดแล้ว
เอาน้ำดำ
วุ่นวายอยู่คนเดียวนี่แหละ
อันนี้คืออะไร
กูไม่วุ่นวายแล้วมึงมานั่งบ้านฉันแล้ววุ่นวายทำไม
นะนี่บ้านน้องเขามีสระว่ายน้ำเนี่ย
โอ้ย เอาเถอะพูดไปเถอะพระสงฆ์บอกนะโดยปริยายเลยเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว อู้พี่จอยดูเขาจับ
เร็ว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 ช่วยก่อน
นะค่อยๆเอาออกมาใส่จานจ้ะไม่เป็นไรค่อยๆ
จานมีตั้งหลายใบมันเต็มแล้วก็เอาไว้จานอื่นสินะ
เขารู้แล้วไม่ต้อง
พูดทำไมวะนี่เขารู้เรื่องดีนะ
น้ำลายลงไปหมดแล้วใครจะกิน
ทำไมล่ะมึงแต่งเรื่องนะเดี๋ยวพาเด็กฆ่ามึงหรอก
ไม่กินแล้วน้ำลายหกเต็มไปหมด
โอ้ย หกที่ไหนล่ะ
เห็นอยู่
ไม่เป็นไรนะใจใส่จานไป
อย่าพูดเลยเดี๋ยวจะ
ไปบ้าง
นี่อาจารย์นี้
พูดตะโกนบ้านเนี่ยดีหมดเลย
นี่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  ใส่อันนี้
เจ๊จุกเจวัฒนาดานในมโนด
ไม่ต้องกินกันวันนี้
อ้วน
มึงก็ไม่ต้องแดก
เนี่ยแกะตั้งแต่10 โมงเช้าจนนี่จะ 5 โมงเย็นแล้ว
มึงก็อย่าแดกสิเดี๋ยว
แกะ
พระพูดให้เรารู้เรื่องเลย
อ่ะเร็วเร็วเร็วเอาไว้ให้มันสวยๆ
อย่ามาเร็วๆเลยนะมึงไม่ใช่คนบ้านกูนะ
จะได้กินไหมวันนี้
ตำรวจก็บอกเดี๋ยวจะมาจัดการโดยอัตโนมัติ
แกะไปด่าไป
ปากไม่ดีอ่ะ
ด่าไม่จบไม่สิ้น
โอ้ย
ไม่ต้องโหยหา
เอ๊ะทำไมล่ะมายืนบนฉันเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวพระก็เนี่ยเดี๋ยวเถอะ
แกะ พี่จอยหนูไม่กินแล้วนะ
เขาพูดเองนะเนี่ย
พี่จอยหนูไม่กินแล้วนะ
เนี่ยเอาทิ้งไว้ไหนเนี่ย
ในถุงขยะตรงนู้นไงนะมีอ่ะ
บอกร้อยรอบแล้วว่าขยะอยู่ตรงไหน
โอเคโอเค บอกทำไมกี่รอบแล้ววะ ที่ปากนี้กูจะคุยให้พี่สาวฟังหมดเลย
จะกินไหม
มึงก็อย่าแดกคนนี้เขากินคนเดียวเขาเรียบร้อยเขาสวยงามด้วย
เอาน้ำจิ้มแกะน้ำจิ้มสิ
ทำไม
พี่จอย
นะนะนะเสียงเบาๆไม่เอาไม่เอา
ไม่ต้องกิน
มึงก็ไปบอกเขาอย่างเงี้ยเหรอ
นะนะจ๋า นะแกะน้ำจิ้มด้วยนะจ๋าเออ
บอกเขาสิ
โอ้ยอย่ามาใช้เราอย่างนี้นะเดี๋ยวเสร็จจริง
ไม่ได้ใช้เป็นการช่วยเหลือกันกินด้วยกันช่วยเหลือกัน
เดี๋ยวมากันหมดแล้ว เดี๋ยวนะพี่โนพี่นายก็พูดเลยนะ
ให้แกะบนที่เวลานั่งกินแล้วนั่งกินได้เป็นวันๆโอ้
กูไปกินของมึงไง เอ้ยปากคนนี้ยังไม่พูดอะไรเลยนะอย่าปากอย่างนี้กูจะบอกกับ
เอาแกะเถอะแกะเถอะค่ะ
เจ๊จุกเยอะหนาดานในมโนดหมดเลย
แกะเถอะค่ะ
มาพูดอย่างนี้ทำไมล่ะ
น้ำลายน้ำเลย
เป็นใครอ่ะ
ช่วยด้วย
พี่จอยหนูไม่กินแล้วพี่จอยอยากกินก็กินเลยนะหนูอิ่ม
ให้เขากินคนเดียวก็ได้ เขาเรียบร้อย
ดึงออกมาหน่อยได้ไหม
ไปทำเฮียอะไรมึงนะ
น้ำลายเจ๊มันหกไปในปลาหนู
โอ้ยหกที่ไหนได้แต่งเรื่องพารู้นะ
นะ น้องจ๋า
น้องจ๊ำกินไม่ได้แล้วลูกปลา
นี่เอาใส่ถุงไหนอะใส่
แกะใส่ถ้วยจ้ะหนูเตรียมถ้วยไว้ให้นาแล้ว
โอเคโอเค
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่มองหรอก
แล้วมึงก็อย่ามองที่บ้านใครเนี่ย
มองมั่งเขาเตรียมอะไรมาให้ตรงไหน
ตัวจิ๋ว
เอ้ยไม่ต้องมาพูดไม่ต้องสอนนะกูจะบอกเจ๊จุวัฒนาหมดเลย
ตัวจิ๋วจะเอาน้ำแดงหรือเอาน้ำอะไร
เอาน้ำสปา
มีน้ำแดงกับเป๊ปซี่จะเอาสไปซ์
น้ำแบบซี่
เอาเร็วๆถุงมันไม่เจ็บหรอกเร็วเข้า
กูทำอะไรล่ะหนังเฮีย
อุ้ยไม่เอานะไม่พูดหยาบไม่พูดหยาบ
โอ้ยอย่านะ พาพวกเราเลยสาธยายอย่างนี้เลยเจ๊เนี่ยมโนมันจะล่อ
อะไรยังงวงอะไรโผล่เข้ามาในกล้อง
เมมปากแล้วหนึ่ง
คนนี้ก็ยังเรียบร้อยเลยนะ เป็นใครอ่ะเดี๋ยวเหอะกูจะคุยความจริงให้หมดเลย
อุ้ยร้อน จอยหนูไม่ยุ่งกับเขาแล้วนะ
นี่เทนี้เลยเนาะ
เทเลยจ้ะเทเลยจ้ะ
บอกให้เทลงไปในนั้นนั่นแหละล้านรอบแล้วถาม
10 รอบก็ไม่ฟังมึงหรอก
เทไป
คนอื่นก็พูดดีนะ
ไม่ต้องกินนะวันนี้
เออมึงก็ไม่ต้องแดก
ไม่เอานะพูดเพอๆพูดเพอๆ
เอออย่างนี้แหละเดี๋ยว
อุ้ยขนลุกเลยอ่ะพี่จอยเขาพูดหยาบคายหนูขนลุกเลย
เริ่มฟังกันหมดแล้ว
น้ำ
อ่ะอุ้ย
ลุกอะไรล่ะ
อุ้ย
พูดจาอย่างเงี้ย
พูดก็ไม่เพราะ
มึง ไม่ใช่ภาษาคนเนี่ย เฮ้ยมาอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวชีวิตจริงจะพูดให้บ้านฟังหมดเลย
ให้ไว
เขาถึงสั่งอย่างนี้เลย
แกะน้ำจิ้มถุงละชั่วโมงถุงละชั่วโมง
ควายดอง มึงจะพูดอย่างนี้นะกูจะบอกความจริงหมดเลยใส่ลุงจิ๊ด
ที่หลัง
เจ๊จุกเยาวสนาดานในมโนด
ไม่ได้กินหรอกวันนี้
มึงก็ไม่ต้องแดก
น้ำจิ้มเนี่ยชั่วโมงนึงแล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยละเมียดละไมกลัวถุงมันจะเจ็บเวลาแกะ
แล้วมึงละเมียดอะไรไปวัดกู
ไปไม่ต้องยิ้มแกะ
อ๋อเดี๋ยว คนนี้เขายังยิ้มหวานเลยนะก็ทำอะไรดี
พี่โจบอกให้เขารีบแกะหนูหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ก็มาแดกเลยพี่ อีควายดองมึงอย่ามาผันเรื่องอย่างนี้นะกูรู้เรื่องดีหมด
เจ๊ยังแกะไม่เสร็จแล้วหนูจะ
น้าหิวยัง
ฮะ
กินยังไง
หิวยัง
ไม่อยู่แล้ว
ไม่หิวเหรอ
อย่าให้เห็นว่ากินนะ
แล้วมึงเป็นใครมาอยู่บ้านกูอ่ะเดี๋ยวกูจะพูดความจริงบ้านกูฟังหมดเลย
อันนี้ นะ เสื้อเข้าไปในน้ำจิ้มแล้วนะ ชุดสวยๆระวังเปิดนะ
พูดไม่เพราะเนี่ยมึงไงเดี๋ยวไปหลงคิดรู้เรื่องกันหมด
น้ำ น้ำจิ้มพอยัง
นี่อีกถ้วยนึงตรงนี้อีก
สองจิ้มเหลือพอแล้วมั้งหนูว่ามันเผ็ดนะไม่มี
เออจ้ะ อ้าวพอแล้ว
3 ชั่วโมงแล้วพี่จอยน้ำจิ้มเนี่ย
ใครกิน
มึงไม่ต้องมาแต่งเรื่องเลยอีนางเลอเลิศไม่ใช่คนบ้านกูอ่ะ
ไก่กับปลาแกะตั้งแต่10 โมงเช้าจนนี่5 โมงเย็น
กูแกแล้วกินกูไม่ได้มึงกิน
อย่ากินนะ
เออ
โอเค
คนอย่างนี้กินไม่ได้แล้วพาพูดเราหมดเลย
เบื่อนะพี่จอย
โอเค
ไม่ต้องมาเบื่อมึงไม่อยู่บ้านใครละ
เดี๋ยวกินอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวว่ากันนะคะ
เดี๋ยวเหอะนะกูจะบอกความจริงให้หมดเลยเจ๊จุกเจอหนาด้านในมันโอด